สวัสดีค่ะ สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กลับมาพบกับอาจารย์นันทพรค่ะ คลิปนี้นะคะจัดทำขึ้นเพื่อประกอบรายวิชา สี่หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสอง กิจกรรมภาษาและวรรณคดีไทยค่ะ เป็นวิชาบังคับสำหรับนักศึกษาเอกภาษาไทย ชั้นปีที่สามนะคะ คณะศึกษาศาสตร์ แล้วก็เป็นวิชาเลือกสำหรับนักศึกษาเอกภาษาและวรรณคดีไทยชั้นปีที่สามนะคะ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะ วันนี้อาจารย์ก็จะมาสาธิตนะคะ ตัวอย่างการอ่านคำประพันธ์ประเภทโคลงสี่สุภาพนั่นเองนะคะ คลิปที่แล้วก็ได้ฝากกลอนสุภาพไปให้นักศึกษาได้นำไปฝึกฝนนอกชั้นเรียนนะคะ เรามาดูกันนะคะ การอ่านโคลงสี่สุภาพเนาะในบทเรียนนะคะที่ครูเลือกมาแล้วก็จะให้นักศึกษาสอบนั้นก็มีอยู่ห้าบทด้วยกันนะคะกขคงจนะคะ เวลานักศึกษาจะสอบก็จะต้องนำไปฝึกทั้งทั้งห้าบทนะคะ แต่ว่าตอนสอบก็จะให้จับฉลากแล้วก็สอบเพียงหนึ่งบทเท่านั้นนะอ่ะเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะคะ ตามมาเลยนะคะบัตรมงคลผ้าไทยทวารัตแหวงเวียงเบียงเสียนสะบัดตกตายอกคลกฟกเงยงัดคอคดเสกแห่เบนบ่ายงายแงนนายท่วงท้องที่ถอยลมหายใจไม่สุดนะคะ <laughs> เวลานักศึกษาซ้อมลองดูนะคะ ลมหายใจจะสุดหรือเปล่านะคะ มา ขอไข่ ลอยพลัมเรียกท่าท่านในรอน บัดราดฟาดแสนพลภายฟอน พระเดชพระแสดงดล พระเดชคู่เข็นเฮถนัดพระอังสาครขาดดาวโดยความคอควายอ่ะคราวนี้เราจะปรับวอลลุ่มนะคะ ปรับโหมดลงมา เมื่อกี้สองบทเมื่อกี้เราเราแบบว่าเป็นบทที่ค่อนข้างเขาเรียกอะไรอะเข้มแข็งฮึกเหิมฮึกหาญในการในการออกศึกนะคะ แล้วก็มีการเขาเรียกอะไรพลอยพล้ำเพรียกท่าท่านในรนเห็นไหมคะเออแล้วก็ขาดด้าวโดยขวานี่คือไปละเรียบร้อย <laughs> บทที่สามก็เลยเศร้าเศร้ากว่าเดิมนะคะ อุรารานราวแยกยนสยบ เอ็นพระองค์ลงทบเท้าดิน เนื้อคอคดซ้อนซบ สังเวช วายชีวาดสุดสิ้นสู่ฟัง สวายสวรรค์ ขาดคอช้างเรียบร้อยนะคะ งองู สาวสนมสนองนาไทย ทูลสาร พระจักจรจากสถาน ถิ่นเท้า เสด็จแดนธุรกันดาร ได้ราชเสมอนา หรือพระรานเสน่ห์รัง ดาวรัง แรมชะไหน บทสุดท้ายเศร้ากว่าเดิมนะคะจำใจจำจากแล้วเนาะ จำใจจำจากเจ้า จำจร จำนิราชแรมสมร แม่รังตรงนี้ต้องมีการตวัดเสียงนะคะปรับเสียงจากสูงลงมาต่ำนั่นเองนะคะเพราะเพื่อจักไปรอน อริงราชและแม่ จำทุกจำทเวทวัง สวัสดว่า วันทวิน ขอบคุณค่ะ